สวัสดีครับผมฟลุ๊คนะครับพุฒิพงศ์พุทธโชตินะฮะตอนนี้เนี่ยก็มาปรึกษาคุณหมอที่ Atier คลินิกนะฮะเนื่องจากช่วงนี้ผมออกกองบ่อยแล้วก็เป็นนักแสดงด้วยนะฮะก็เจอปัญหาแดดฝ้าสิวมาครบทุกอย่างนะฮะคุณหมอก็เลยแนะนำเป็นตัว Pico นะฮะที่จะช่วยจบปัญหาเหล่านี้ได้ผมก็เลยเลือกที่จะทำที่นี่ฮะเดี๋ยวจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับสวัสดีครับคุณหมอ
สวัสดีครับสวัสดีครับฟลุ๊คสวัสดีครับผมเหตุผลที่วันนี้เลือก PicoPlus เป็นโปรแกรมที่ใช้รักษาปัญหาทั้งหมดของฟลุ๊คเนี่ยเนื่องจากว่าตัว PicoPlus เนี่ยมีหัวด้วยกันทั้งหมด ห้า หัวเลยนะครับ
ครับผม
ซึ่งทุกๆหัวเนี่ยสามารถใช้แก้ปัญหาทั้งหมด เราจะใช้หัวที่กำจัดรอยดำนะครับลดรอยแดงแล้วก็ลดหลุมสิวด้วยนะครับผมก็วันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าหลังจากที่ทำเสร็จจะเป็นยังไงนะครับพร้อมไหมครับ
ได้เลยครับพร้อมครับวันนี้พร้อมแล้ว
โอเคได้เดี๋ยวไปเจอกัน
โอเค เนี่ยทุกคนหลังจากที่เราทำเสร็จแล้วนะฮะหน้าก็จะแดงๆหน่อยนะฮะแต่ว่ามันจะหายภายในสองสัปดาห์หลังจากนี้นะครับก็ความรู้สึกตอนทำเนี่ยมันก็ถามว่าเจ็บไหมมันก็เจ็บนะแต่ว่าทนได้มันแบบว่าจักจี้นิดนึงนะฮะก็ขอฝาก Atier Wellness Clinic ด้วยนะครับก็เดี๋ยวรอดูผลลัพธ์กันนะครับหลังจากนี้ บ๊ายบาย